ก่อนบ่ายคลายเครียด
อย่า
หนูหลบไป
อย่านะคะ อย่าฆ่าเจ้าค่ะ
หลบ ฉันจะฆ่ามัน
ทำไมล่ะตั้ม
แม่ ฉันรักเจ้าเจ้า
ฮะ
เฮ้ย
อ้าวแล้ว ฉันรักเจ้า
หลบไปคุณหนู
ไม่นะคะ
ต้อมหลบไป
ใครจะฆ่าเจ้าตรงนี้ตรงนี้นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่านะ
ตั้ม
ถ้าใครจะฆ่าเจ้าแล้วก็
จบไปเลยนะ
ฉันจะยิงไอ้โรนี่ก่อนคนแรกเลย
ตาม
ทำไม
ต้อมยิงไม่ได้นะ
จะยิงมันไม่ได้
ไอ้โล้นเนี่ย มันเป็นพ่อของแก
ฮะ
ถูกต้อง ฉันเป็นพ่อแท้ๆของเธอ เลือดฉันกรุ๊ปโอเอกทีฟซีแซด
โอ้โห ทำไมบวกเยอะจังล่ะ
เป็นเลือดที่หายาก
นี่พ่อจริงๆเหรอ
ฉันเป็นพ่อของเธอ
โอ้ยตายแล้วต่อไปนี้ครอบครัวเราก็มีความสุขแม่อย่าลืมพาหนูไปเที่ยวดรีมเวิลด์ หนูอยากไปเที่ยวดรีมเวิลด์พ่อพาหนูไป
มัวสวีทวีวีอะไรกันหน้าสิวหน้าขวานยิงมันสิ
อ้าว
ครอบครัวของเราจะมีความสุขได้
ใช่
ในต่อเมื่อ ไอ้หน้าเหี่ยว กับอีลิ้นไก่สั้นนั้นมาอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วก็
ก็เหมาะสมกันดี
ที่รักเธอและฉันจะลงมือดีจ้ะ
ฉันละกัน รักกันมากใช่ไหม นะงั้นไปรักกันต่อที่ชาติหน้าแล้วกันไปทั้งคู่เลยตาย
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งเฮ้ย
อย่าเพิ่ง
อุดร
ทำไม
ก่อนตาย ฉันขอพูดอะไรกับเจ้าก่อน
กี่คำ
สองคำ เจ้าฮะ
หมดเวลา
มันเร็วจังอะ
ก็มันบอกเองว่าสองคำ
บอกเขาพูดเยอะๆหน่อย
เยอะๆเลย
แล้วแต่มึง
เจ้าฮะ ผมขอโทษนะฮะเอ้ยทัดดาวขอโทษนะฮะทุกๆอย่างที่ทัดดาวทำ ทัดดาวอยากจะบอกว่า I love you
ข้าพูดอะไรไม่ได้นอกจากนับ1 ถึง 3
นับยังไง
1 2 3โอ้
ไหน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 ชูนิ้วใหม่สิ
1 2 3อะไร
เหี่ยวยันนิ้ว แกสองคนไปตายซะเถอะ
เฮ้ย
จัดการมาเลยเธอ
ตาย
เอ้า เดือน ทำไมเดือนทำกับพี่อย่างนี้ เดือนจ๋า ฉันรับใช้เธอมาโดยตลอด เธอฆ่าฉันเพื่ออะไร
เอาแกอยู่แกก็มาแบ่งสมบัติกับฉันน่ะสิ
แต่นั่นก็ลูกของเรา
อ้าวฉันก็จะเสวยสุขกับลูกสองคนไง
ลูก
และฉันก็จะมีผัวใหม่
เลวมาก ทำกับฉันเหรอ
ยิงมันแม่
ลูกหมด โอ้ยเวรกรรม
ลาก่อนไอ้เชิด
อย่า
เห็นตัวอย่างไหม เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหม
มันตายแล้ว ทุกคนตายหมดแล้วก็เหลือมาสองคนนั่นเองแม่
ใช่ลูก
อย่างนั้นแต่การฆ่ามันเลยแม่
อย่าอยู่เลย
อย่า
คุณตำรวจมาแม่
ตำรวจมาแล้ววางปืนตำรวจมาจับไปเลยครับเอาคุณลง
เดี๋ยว
หวัดดีครับ
นี่ ใครอะ
ตำรวจ
ใช่เหรอตำรวจบ้าที่ไหนตะเบะมือซ้ายอะ ตะเบะตำรวจก็เบะมือขวา
ก็ไปยืนอยู่ข้างซ้ายทำไมไม่ย้ายไปอยู่ข้างขวาล่ะ
โอ้ เรายืนผิดข้างขอโทษค่ะอ๋อ สวัสดีมีอะไรกับคุณตำรวจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาแล้วไม่ใช่ละค่ะนี่มันสติดีป่ะเนี่ยคุณเป็นตำรวจจริงเหรอคะ
จริง
เอาแล้วคุณมารถอะไรอ่ะ
รถตำรวจเนี่ย
ไอ้ที่จอดข้างนอกน่ะเหรอ
ครับ
ไอ้คันเขียวๆที่มีไซเรนข้างบนเหลืองๆอ่ะเหรอ
ถูกต้อง
อันนั้นรถประจำตำแหน่งเหรอคะ
ครับ
เอาแล้วทำไมมีลูกกรงด้วยล่ะ
อ๋อเอาไว้ขังผู้ต้องหา
อ๋อไปขังคนร้ายเอ๊ะแต่เมื่อกี้ฉันเห็นไม่มีคนร้ายเห็นหมาเต็มรถเลยนะคะ
อันนั้นน่ะสุนัขตำรวจ
มีสุนัขตำรวจมาด้วยเอ๊ะแต่ในรถเห็นมีขี้เลื้อนด้วยนะคะไปขี้เลื้อนด้วยอ่ะ
อ๋อไม่ต้องตกใจอันนั้นน่ะสุนัขนอกเครื่องแบบ
อ๋อ อันนั้นหมานอกเครื่องแบบ เอ๊ะแต่ฉันเห็นว่าข้างหลังสุดเลยนะคะข้างในอ่ะมันจะมีตัวหนึ่งขังอยู่ในกรงเดียวๆแล้วน้ำลายยืดอ่ะทำไมตัวน้ำหมาอะไรคะ
อ๋ออันนั้นสุนัขผู้ต้องสงสัย
สุนัขผู้ต้องสงสัย
สงสัย
สงสัยว่าอะไรคะ
สงสัยว่าจะเป็นบ้า
อ้าวนี่แล้วคุณที่เป็นตำรวจบ้าอะไรคนหมาบ้ามาด้วยเนี่ย เป็นตำรวจป่ะเนี่ย
คนบ้า
นี่เป็นคนบ้าเหรอจ๊ะ
แล้วเถียงหรือยังอ่ะ
อ้าว นี่ทำไมแกคนบ้ามาจับ
จับเลยฉันเนี่ย
ถึงนั่นน่ะจะตำรวจปลอมแต่เนี่ยปืนจริงเว้ย
อ้าว
พวกแกไม่ต้องมาเถียงเจ้าน้อยครับเดี๋ยวผมพามันสองคนไปโรงพักเองครับ
นี่เดี๋ยวก่อนไปกันหมดนี่เลยทำไมไปได้ไหมแม่
ทำไมอะลูกไปกับมันไง
มันน่ากลัวนะถ้าเกิดเราไปกับมันน่ะมันพาเราไปโรงพักแล้วถ้าเกิดหมอเขามาจับมาไปโรงพยาบาลเราไม่ติดไปด้วยเหรอ
แต่ว่าเท่าที่แม่ดูแล้วเนี่ยนะสภาพลูกกับมันนะไม่ต่างกันเลยนะลูกนะ ไปด้วยกันก็ได้นะลูก
ไปได้เหรอคะ
ไปได้ลูก
ไปเลย
ไป เจ้าครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเรียกรถพยาบาลมาช่วยนะครับ
ไป
เจ้าฮะ ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรแล้ว
ขอบคุณมากนะคะเจ้า ที่มาช่วย เอาเป็นว่า ระหว่างไอ้ทัด กับทัดดาว เจ้าจะเลือกใครฮะ
ทัดดาวก็น่ารักดี ไอ้ทัดก็ห้าวดี นี่ถ้าเกิดฉันจะบอกอะไรเนี่ย เธอจะทำให้ฉันได้ไหมล่ะ
เพื่อเจ้า ทัดทำได้อยู่แล้ว
ฉันน่ะนะ อยากได้ทั้งไอ้ทัดแล้วก็ทัดดาวเลยนะ ช่วยเป็นให้ฉันหน่อยได้ไหม เป็นวันเว้นวันก็ได้ เพราะฉันไม่รู้ว่าใจฉันมันเป็นยังไงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเลยอะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ แกช่วยเป็นไอ้ทัดให้ฉันหน่อยก็แล้วกันนะ เป็นไอ้ทัดให้ฉันเถอะนะเพราะว่า
ทำไมฮะ
เขาอะจะได้เป็นของตัวเองไงอะนะมา
เฮ้ย
ที่รักจ๋ามาให้ฉันจุ๊บหน่อยนะจ๊ะ
ไม่
ต้องแอบแล้วมาเลยมา
ไม่เอาอะ
มาให้ฉันจุ๊บเร็ว
เร็ว
เร็ว
ฉันมั่นใจกับคำว่า